นี่ทุกคนมื้อเย็นเราก็กินแล้วนะ แต่เข้าที่พักแล้วมองร้านนี้เนี่ย งามตาจนกระทั่งเราจะต้องมามาดูหน่อยอะ บริเวณภายในร้านเขา สวยงามทุกคน การตกแต่งภายในร้าน เป็นระเบียบและก็สวยงาม นี่คือดาดฟ้า ภูทับเบิกวิว สวยมาก
อ๋อนะ แบบแบบไอโฆษณาเป๊ปซี่ขวดก่อนแต่ก่อนนะ มีที่เปิดไหมครับ หมดแล้ว
เราเดินฝั่งนี้ได้นะ เราเดินได้สองฝั่ง อันนี้ไว้ฝั่งคนเสิร์ฟ
ผัดขี้เมา ผัดกวางผัดขี้เมา ป่ากวาง หมูป่าไม่เท่าไหร่กวางเก้งเงี้ย
เช้านี้ที่ภูทับเบิกไม่มีหมอกนะทุกคน
ระวังหลานล้มค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เราไปวัดป่าภูทับเบิกกัน ซึ่งทางเข้านั้นเลยที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ถัดมาก็จะเป็นขวามือคือรพสต มาอีกนิดเดียว ขวามือก็จะเป็นทางเลี้ยวซอยเข้าวัดป่าภูทับเบิก เลี้ยวเข้ามาถนนซอย ประมาณสักกิโลหนึ่ง ก่อนถึงวัดป่าภูทับเบิกก็จะถึงโรงเรียนก่อน ขวามือโอ้เขามีสคูลคาเฟ่ด้วย โอ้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 เดี๋ยวกลับมา เลยโรงเรียนมาก็จะเห็นป้ายซ้ายมือนะ บอกว่าอีกห้าร้อยเมตร ถึงวัดป่าภูทับเบิก สองข้างทางก็จะเป็นป่า ทึบหน่อยวันนี้เป็นวันพระ เรามาวัดแต่เช้า เป็นวันพระที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้าเลี้ยวซ้ายเข้าลานจอดรถ นี่คือทางเดินขึ้นไปวัดนะครับนี่คือเจดีย์ที่เรามองเห็นแต่ไกลนะ
ได้แต่ว่าชีไม่ได้ชีไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดเพราะว่าเดี๋ยวหลังงานที่ถ่ายกินชีก็กลับไปอยู่บ้านใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะสะดวกอะค่ะเพราะว่าชีไม่ได้ตอบไม่ได้บวชตลอดชีวิตอะค่ะ
มณฑปรอยพระพุทธบาท ทุกคนตั้งจิตนมัสการร่วมกัน สาธุ สาธุ สาธุ
นี่อะไรอ่ะรอยพระบาท
ทำบุญแล้วลงจากวัดป่าภูทับเบิกกันทุกคน นี่คือ บริเวณในโรงเรียน ไปชิมกาแฟกันทุกคน
พี่ต้นจะมีไปไหน
เฮ้ยลืมส่งรูปให้เลยสาวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เขามีที่นั่งนะทุกคน มีที่นั่ง ถ้าใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนเนาะ ของโรงเรียนเขา
ใส่ชุดมา
มุมานะในการหาขนมให้น้องมากอ๋อ ร้านนี้เซเว่นนี่ผมมี
เนี่ยเด็กๆใส่ชุดม่วงหมดแล้ว
พี่
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูปั๊ม
พี่อุผู้หญิงเขามีหมวกแบบนั้นด้วยเหรอ
มีทุกหมวกค่ะ มีหมวกหลายแบบ
นึกว่าเป็นหมวกผู้ชาย
ไม่มีหลายแบบ ผู้ชายเขาไม่ใส่หมวกนะ
เหรอ
มีมีแต่ว่าไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่
ขออเมริกาโน่ร้อน นี่ เนาะ นั่งดื่มนี่ นี่คือนักเรียนนะทุกคน
มามาฝั่งนี้คุณถ่ายไปฝั่งโน้น
เขารวมมาทำกับเด็กเรียบร้อย
อ่ะอย่างไรไม่รู้ไม่อยากถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายรูปเก็บไว้ อืมไปไหนครับ
ลงมาจากวัดป่าภูทับเบิกมาเรื่อยๆ ข้างหน้าจะเป็นร้านกาแฟวิวสวยงามนะทุกคน ก็มีหมูกระทะด้วยทุกคน บิ๊กไอหมูกระทะ เป็นจุดที่เราต้องถอย จอดรถแล้วก็มาดูเลยอ่ะ เนี่ยกาแฟมีอะไรแล้วข้อสำคัญก็คือ อัธยาศัยของ ลูกสาว เจ้าของร้านนะนะ น่ารัก อัธยาศัยดี ชื่อร้านอะไรนะหนู
ตรงนี้เหรอคะ
จากที่เนี่ยของหนูเนี่ย
Mountain Skywalk เลยค่ะ
Mountain Skywalk เนาะ
Mountain Skywalk Cafe ค่ะ
สวยครับสวย ทุกคนสวย มาเลยเนาะ แล้วทุกคนดูด้านล่างเนาะ ค่าเข้าสามสิบบาทนะทุกคนไม่แพง ลงไปดูข้างล่างหน่อยทุกคน ข้างล่างเขาก็มีจุด ให้ถ่ายรูปชมวิวอีกทุกคน ลงทุนเนาะ เพราะฉะนั้นมาก็ต้องช่วยเขา ค่าเข้าสามสิบบาทไม่แพง น้องเขาใจดีเขาบอกว่าให้เราเข้ามาถ่ายได้ฟรีเลย แต่ว่า เราอยากอุดหนุนเขาเนาะ สวยงามอ่ะ สวยทุกคน นี่คือที่เราพักเมื่อคืนเนาะคือละพันบาท ลงมานิดเดียว ก็จะเจอตลาดนะ ให้เดินช้อปปิ้งกันได้ ร้านที่ให้บริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ ที่ตะวันออกสุดก็จะมาเจอร้านให้เช่ารถเนาะ ของน้องน้องต้า สวัสดีครับน้องต้า
สวัสดีครับ
<laughs> มีอะไรจะฝากแฟนๆบ้างล่ะ
ฝากรถเช่าภูทับเบิกไว้สำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่ขึ้นมาเที่ยวภูทับเบิกนะครับ
แล้วก็จะมีตลาดนัด ขาย สรรพสิ่ง เราจะเดินทาง ไปทางภูหินร่องกล้าเนาะทุกคน พิโลกหนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลอำเภอนครไทยห้าสิบสามกิโล